ออเข้าคาเตมาพะ่อทองยินอันเปนล่นดินคำทำเจ้าเขา้าเจอว่าลองเลยน้ำสุรากินกว่าเย้าอําปันพอนหลีลองเลยน้ำสุรากินป่าเยา้าอําปันพอนหลีใน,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 นดิคะก็หอเข้าเปลี่ยนบริกรารสังกุงมาเวงกดขายก็แตมมว่นไม้ เขาเป็นบริอรใจเสือเมืองสาติคาอ๋อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติสระนามาหัมวันตามิสัพะตาสาธุสาธุสาธุ ดีในพุทธธรรมตัณติตวนเจ้าเงันขวางเจ้าผู้เปี่องเคียนลงเปียดเยิ้งปูเจมีหางขึง่อลู่ปูจ่จองอมงอกระวะหมบกลมเตหวมอัธรรมตนวเมยียจิกจอ้อนธรรมตมัณฑ์ธรรมตราความคำพระหอสอนอ,อน่อนผีอ่อนสางอ่อนสัตว์อ่อนกลุลปูเจมิทะเลอ่อนยานไข้คน หมดความหวมยันปึงขายาอ่อสร้างคำตมที่สังขารเมียตาเปียพระสเสียงเหล่าลดเสียงอันนังสาวเอามานอนค้างปู่เจมีเอาตัวเอาเจอความหวังหมพยหวยหอมจุ่มเจ้าสังขามาราปิตาในกอพมสองหนอเวียนหอผ้าอ่ำตีเจียมน้ำอมต่อป้อนนุษหนุ่ม ปูเจมีในก็เปลี่ยนตียำยุ่มไว้กูเมอลายทาย้อนพึงมุนเหงา้าออาจริยะในก็คู่ฟ้าสราลายทาสันเฮออันเจอ,อันมนันสัวนอันด้งเลียนจักปูเจมีเจอาศักย้อนไว้ปูจาลายเจ้าคู่สอนกันในไว้ยอาอนันโตอนันต,นนตะหาปาลายตนเจอนมีมุนกึนยา เอาตัวเอาใจมูจาอยู่ห้องมววนพ่อยขมอันเจ็ดมันยาวอังรำในเฮาตักจักเพนีปันลวงอันสินเสาหนึ่งป้ากว่ามันคำเลียงแสงีงเล่าพาราลาทาสอสานคือลวงสุรามีนาสินหาสินแปดสินเก่าขมเข้าสินชิบ ยิบเลยสองปากเศร้าเจ็ดสิกขาเหมือนอังยาหานสังขาเขาเจ้าอยู่เผ่าเต้ลลงชั่วคันธาเปลี่ยนรองหีตอนนั้นยาสิกขาเสนาให้เปลี่ยนไว้เงาหักพันเหตุโปพิเศสุรามีระยะลองจักกูยังอำเงรลอยขวาพิดเมียนทรมสี หมอขาเหียมตายสายจะสั่นกวนเมียวอันสีลำไข้ควนหยาบก,กินขินจำกับเมาเล้านั้นเอมแต่ว่าลองลขอขักโขควางปีเจน่าเหินน่า,ยาเยลเขาหมอเอาหมอเต้าเส้านาวกวบตังกินเลยพิสินย่อนเปิดสุรากำในสมะัะความแปดี้ยเลียนหมากอำลัาโกยานฮัดตันฮัดอุบลีนนำนี่หลุบในหยาบยากนานา มันต่อคือจังหมอทิ้งพังเมื่อมันมาเมามิงจานนอสืบในสมากเามสูหมางก็ให้ว่าเพะอเปิ่นอำหูอำพิษในว่าเจอในอำเจอความขอมีมั่งดาราก็ไล่พิษสีเจอในกำนัเตีมาตีน้ำสุราอีกเลยย้อนเมามิง ตั้งคิงตั้งนายโลทันถินนาเจ้าจิกเฮายาวอนนองม,มันมีเบืองในยาวเลียน้วยหันเลี้ยงเลี้ยงเบยตาเมยียงตาตันหวานกันตุ้งตั้งยำฟังไขรเคศสินล่องลอยสุราตรุงตาทวามตาอำ่ำเจความจาคึดลา เปลี่ยนเสีความขอธรรมะหลังกล้างเพลียงต่างกันเจียมงอไปลิอนัดน่เจีเขาไก่เพชรในเปลี่ยนสงาเลยตื่นเราควนเทควนนุึงเปลี่ยนหลังเปลี่ยนว่นตั้งหลังเทียนเทียนนับสอนักเยาัว่าเจียมเขาอ่อนก้นสุราคนไลี้ยงมันหมอนตั้งเมือคือเลิกกันบอกกิดตับ้งตึงหน้าตึงตัวเสียงโคหาเลือดบ่ันกัน ยายนันตราอุปเสสย์เือลองรักนำมยันทั้งแต่เงนทามาทามเอาอาสาเปิ้นขาดทามปัดป้อตบดึงยึงหามเตือยแทงแหงกั่นคือตอนตะโกมางเจอสัมฟังให้เสียงหลังปงปันมอนันอวยอวยห่วยหาป้อจ ียน้ำโสราบอบันเขียนเพนาเฮินตายเอ็มเซโนเกีนไม่ว่าไม่เตย้ยเอโนมกําวังแขียนตอนเมายาวอํานอนเห็นนั้นลันดินเฮินตเออรเอปอเจลับความเส้นิปนปอกุมันหันจัดเล หมอเตความยากความขาดความไข้หลายร่องหลายฝ่ายอุดต้านความสั่นนำยะล่องกระล่องเมื่อยาวอ่ําสร้างทิ้งอิ่งตะเลเป็นกับมันเมาแต่ยาวกําผองป่อเอาเมานําสุราหนานกว่ากูติเกี่ยวขี้อ่ําโกโก้กก chăm tước tăng na ba chém càng oan càng khổng tê nặng và nợ cả chung châu mau sẽ khâu cây, thủ, cây co, non thu khâu cây non thu mang co sâm non chăm chèn hô chèn hơn tuần lỡ lục mi phản chẳng sợ chết kẹt mang hửn non lép nặng ai mù bần và nhau กำพังซ้ำม,มหาพิลุกพินเมนินตาเยอันออนคุณวันคุณสนเประลเฮตาพังซีความจีลาเตียงหูอัเจอมังกลาจังว่าเราเราเขา้ากะมีนตัวเพลก,กอัจ้าจังยาภาวะตกเดียมกูย่อมกเยยมใกล้เล็กเกือกสุงมืดเมออสัสษราเขาว่ามันคึกเเลิศต้น ฟังเมื่อมันไปนอนกิงถือโทนั้นนี่อ๋อกำพองเฮาเฮาในหมอกินัน,น่นาหนึ่งวันหนึ่งตาอิดนี่ก้อยกะพราอะไรกินซ้ำเหอจิตต้งคคตั้งเลิดตินสันมือสันโหปันหูอํามนอําสาเขาว่าจำหินมันยิงเขาว่าจำหินมันเยอะ เจอในเปลี่ยนเพลวงน้ำสุราเมามิงป้อมหูคิงสมาเปลี่ยนยาสุกน่าล่างตาเย้าโลกินเพอเพอางไตโลคำขึงอักเล่าในว่าเฮาหายิงงใจคิงนายตั้งลายเปี้เมือกไกเยวาอันเมามิงหลีทิ้งโตจะเพอเพอมันมันอ่อนกันเจอตันเฮเลียดหนึง่งกลางน้ำสรุรา ก้อบนั้นยิ่งก่อลายใจก้ออยากนำสระอันวานในดีไว้ดีเปมันเป็นเหงาเหตุต,ามามตั้งเมือกมตู้จะเลิกเปลี่ยนตามอำมสาหย่าไม่ขีข้างต่างตู้นำตอนแต่เยาากำาฟังพรวัาเมาล่าก้อนเท่าก้นเกามาที่หันสังขาพพอเมสระอําคูปวังปึงตับดึงความลัดลาจาเมียวเสาสซาลาม มังเจอสำหัดความเขียวเจอเยวต์ตันคืออันบมอายการหลายกคนกินบรตทุนแก่นความนำเข้าต,านตันเตยาอันหอมกวันกับเมืองยามเดียวแขน้นเตอนยิงมังเจอรีกโกมักเลอคุณผู้คนใจวันไงว่าเต้ากําเมียวน้ำสรุราเฮวาม,นมนะนํำเจน้ำเล้าเมียวน้ำคือเข้าอันเจอมัน,มน ลายตันใก,าาก,าากล้อุดตันวาจาเขามักเลย่ยงแต่เยาเขาว่ามิวไหนเปลี่ยนสบายวายกินเมืออยินไหนใจยุ่งใจยยอจ่อย่าเมื่อพ้มต่อเมยียนอวยก็ขิงเม,มื่อยาข่าเขาตั้งแยงปางเขาตั้งแยงปางมังเจอสบายเหล่านายอ่ำใจตาคนใจกวย ปอยยอยหื้อเปี่ยนปันกัดปันเย็นใจเฮาคนญิงอย่ามาขวางกินเจ้ากินหมอนเฮาตาอันใดว่าผู้หญิงต่ำข้างสะมันป่องปังเนเนป้อนเงาเฮือนเงาเยคนโพเอาโตเมจูติคนปางเวียงเล่าบกเกาะ พอเขากินเต้นายุ่มเป้เสียมป่องอำลาคิงคำเบิกลองเมื่อกำสรนคือหวันต้อนลาจากความต่ออันลองเขาเมานันนกกำนันพ่าเมานาสุราสบายวายเต้าไหลเขาคนหลอดนัง่งกอดหวเขาฟังเสียงให้ที่ในเขาพ่อใน่ลวงเป่งเป็น มังเจอประวะเม,มามาเจนจะาเป่งสังเสียงโคปลลังคึกๆึกยามันขึ้นลึกขิงนอนเย็นเขาเชียนเสียงหนไว้ยยาวกำพังสามันก,กาขินมีนเนียวอ,อยเสียวน้ำเราอมเมียนหึ้นๆึนมันเหมือนไฟพื้นไม่หุ้มเกียนเราเฮ็ดเปลี่ยนพยเพียดเด่นหลาด หมางก็เพราะวะ่าเมาหนาอําชาเจออยากคาคิกลงกว่าอําบมออันหนาปีกนั่งหอดเต้าหมูเข้าเพลินสัตว์คือหตโตคิงชังเนาะหมางเจอสมเนนาป้นตีลาลีเอาโหตั้งกว่าตีนเพลินเข้าออจอาหารนานังลัดพักขีพักกาดคือเล็กย้อยติมันสางผู้ยิ่งหมางก็แค้นเตอ ตั้งเมื่อเฮิรนหามีเหลือเขืนเลี้ยงเตอสังอิดเอาหัวปะคิดอยู่ยินกวัางขวางเปิ่มเมาเหราลงยาวเจอในเปลี่ยนพันจ้าน้ำสุราเราเมาเฮาหาตั้งนำเปย์ขังเบอ่อจำยิบกักโกเปลี่ยนก้นยักมาเมากวัางเฮ็ดหลังอัมมานกับในเวตาเมียวจ่ากันตั้มันหมออ้อนเฮาโัหล่ำดวงเตออัมเจอตักมนตัก ยกเปลี่ยนไข่ขอเตอร์ถูกหางลายตันกางละเสกกำคาเนาะละยสมีเถียงพยายามะยาลำยาพินเพิกเ่าาป่าเอ,อกเตอร์ถูกเม,มียนจบเถีนเมียวเครงเพลานปัญญากินผ่านปัญญากินผ่านในก็ออําเลิกเจ้าคือ chum chơ mơ cầu bỏ phai phẩu hùng hang màn vải tây giang ẩm um, ca giàn tắc lu liều sen khai ân ôm um. chém thay tăng yon âm um, được khơi quân miêu sằng bỏ ăn chấp hằng ăn mân tài còn tài chân cụ kha bản mà dòng เพยามานในลีโกลีกากมังก็ตายผักตายป่ามังก็ย่องย่องมามาเหลือวันตั้งไปตั้งขวงเอากำลมมันยาวเนาะยามาไหนเฮว่าปอกินตะไก่นานาข้าวขาพึ่งยามพังมันไปกามเปลี่ยนขี้ไข่คอเลบเดสั่งต่อแต่นงว่าเียวไอกวนอย่างเขาวนทัศา มางก็ะสมาปอเผออ่ำกินอํำเจอกนใจลายเกากนตันอ่อนหันตัง้งผิดปอเผอจับติดอยู่แวงปังซุมโจป่านจัดก็ยยเอานานเฮาในเขาเปลี่ยนคนเลดออกภายหมอกินจะหมาสางายมันมีวกวยกะปองยาวขี้ยามะยาลำเตียงจีห่างตักผางเิ่งกว่า นาฮนกอลโลจุหกพอผาดยาญาตําพะย้อนว่าเบาหย่องก่อบ่มีอันของๆซ้อนเข้าฮวมคันถาเปิ่นอายก่อนยักยาวด้วยหลู่นาฮนปลแยกยายเย็นเป็นปอไมเมห้างก่อห้างเมไม้หลายอายหลายอีกก่อเบิ่งมันจีมเยียวยามมาพุดเข้าสบกว่าเข้าว่ากันหอ ก้นมีป้อเปลี่ยนก้นผ่านก้นงานพอเปลีนนย่ยนก้นยอนตำาวันตินไปเสียงไอแค้กแคกเย็นเป็นเมียวแกกเลงหอยหลามหาลักโคเปินยาวนอมกําพวางสัมปิุดตุดนุดชอห่างสีหางหดีตันเกปพออันมันกินเจเจเมียวเพียกันหวามเอาเปิงแปีกกว่า มังก็เปลี่ยนก้นหลงจื่อห้งด้ยอย่าป้อกับมักเสิมเยาีมายาเผิก,ออกเจ้าเอิกเจออัมเวเปลี่ยนตามอัมสาเอาจื่อเสียงตกแต่ยยพิยามะไหนาลีโกนานา,นาเพิ่นเพสจับกาหนึ่งก็เย็นเปลี่ยนก้น,นข้อยันแกงม,งม่วงมังเงินกูเจ้าอีกละลายขาเอาหน้าเฮิร์นออน ป่าวาไม่อําปันสําเเลียนอันใจลํำใจขั้นถามพันถามเหียมยิบเอาผ้าเหลียงเรียกเหลียมลําตําลําเตียงเมืองเลียงข่าวปออ่อนอายก็ใจเมืกเก่ายาวในแต่ว่ากวนโคก,กวนมเมเป่าวาเพเจอในถึงทวงสองสามเจ็ดหกน้ำตาปอตกไข่นาสวนขายเรียกเผาจุด ว่าปลอมยานผาดนำ้ำหยาดสุดเสงหมดเกียงเย้าออกไปเมื่อไอ้กคนก็เผาขุดเอาหน้าเหินปังเปียเย้ากํานานตั้งจาตกทกติลูกอ่อนอําหวนเลอไล่ไม่กว่าเพลานเปลี่ยนก็ท้ามยานวนแตีมตื่นอย่าเดินโยยากันจุดอายห้ามหอม,หอม โซกาวหาวฮ่าเหลียนเจนจ้าเข้าไก่เขียนให้เป็นนั้นดีฮ <arians> in ูดีหันเพอเพอเขียนลงตั้งในอยู่เมียบความล้ําลึกไก่เป็ดตะหนออย่าคําจ้ําหยิบกินมีอันผิดศีลผิดธรรมอั้นกันตั้งเอาคําคําเจ้าจริงจ้ําพอปั้นเตชนาเตลู่กอนขายเขาเตนายมเปเซอยู่มนต์กินเกาะ เพิ่นก็อับวดเติกปานจัดเสือสาเฮาซ้ำกินกินนายยาวกาก็น้ำเหลืองเงินคำก็เคัองมากอ่ำอยากเหมือนก้นกินหล่อหมาก,ก็แคบจินเสือาพาปพออ่ำไรเวียนหอแคบหนังเปื่อยามขาเปลี่ยนอายก้น,นผานจุ่มเจอกินกินซ้ำซ้ำคือมีกะลัต่างตินเพราอไรไปเดินปึกปึก เปลี่ยนเทืองนึกออกกายานเมียวลองดีหังตาน่ไตเฮ้าตังหลายปเข้ามื่อกายลาลาเจนจะถทันสร้างกลางจะเนือ้อคอหลีอันมหันสะพอพราหกุวันปานคลือลนงสุราเราหือปียะอีกเลยสปายไว กับไก่ล่องเมายามายาลำยาเผือกเคอกกำไรสำรองเจิญในยายุง,างปังปากตั้งรดเขียนเพเตียวลีไลหู้ยาวเมื่อเจ้าไปล่าโจกาชายเจาไปขาดโจไปไลยเจ็บมาจกเสตักเม่ลองยอกาเพยาเมากา เลียนกันทิ้งใจทิ้งคอวางปอไกหนีเขาหาตังหนีตั้งตานเรียนยื่องอันกว่าจูจำคำเจ้าตดนทัดนันนอตว่าคนเจ้าจันจะยินมาคึงฮาเหมอคขึงวังตั้งเอาเสียงความทำตองฮดสุกแซวลามปันยิบกำสินหาศิลา การลีในเฮาใก้ตาเสมอเมการหยาบอยากกัดลองด้วยการลีกูขาตาหน้าสีลาภาวนายิปันกําทิ้งจใจแหลตั้งยิงคาวมื่อนั้นเฮาจินเล่าสุยาตาเสแต่เฮาเอามาป้องตการมยาตบอย่ากมันกัดสังธามาราปีตาเลี้ยงกุมทนใฮามนเสสาติแขมตันเลย อีกซ้ำเลียงลมตมป่วยดูหลังนางเมเจอในเพกังไกยานคือผ่านหืมม้อยลอยลอยอย,อยู่เฮนเพอกัดจนเจอมมไว้ยาวเอานางสร้างมาว่าวนกันตั้งจากความพระสอนลูเอาหูุ้งฟังตั้งคุนตั้งนางลอยกลางหลวงเฮ็ดเลือกความขอธรรมาคำพระเจ้าเตสนาว่าสุราเมรยะ มจัจาปมาตาฐานาเวรามนีสิขาปตังสมาติยามีจีออกเนมกไว้กกุ่มทวนวาจาความยัดตอนคำจ้วนั้นสุรามิริยมระมาจาปมาตาฐานาวารีลองเลยกินเหล้าสุยาเนื้กะการกินเมามิงดื่มคิงขันธาโตห่างตักผา เวรามณีศิขาปตังตังตือกรรมศิขาปุกลงเงื่งเวไนสมัติยามีโตคาตาริยีบกรรมกึมกึมคือปั่นมันจึ้มต่อชิมปังป้งอเสียงปานจัดเข้าในเปลี่ยนสีนหนึ่งป้าเฮาหาเนปันเมี่ออันตั้งใต้เห็นเหมือนเตียนไฟลูกเบิงเฮืองจึงของกลางทำเม สังายเลี้ยาหลังกาเตสนาปัญหาเจอมเจอจำวันทัดสอนยหอ่อนปีกน้องกูผู้หนุ่มเกจานใครเจอโดยลูตะกํายหลังกาทําเจ้ากูเท่ากูหนุ่มเจอนยยมยุมพันพละใหญ่กวางหังคาตะไลตําเสกเกิดลือวังโอง กู้ลในหวหถึงปรมีสังปาคูว่วาสานหมอจุมกอตุนเคจุมจ่มเจหมู่กอนสงองลางยัดในตาอีกเลยเมืองพี่หกปาง,งางเมืองสังเศ้าคงดงมาคุนกลางตอัดคงห่างอะไรปาเจมมู่มาวุ้ไวหลางพันห่วงเฮลกลุมกลุ่มเอาเจมโอมีตินโตสังตินโตสีตินโตตินนำ้ำ จำไก่อาไรกู้โซเพียงเพียงกู้ปากูเจงเอามือยุบต่างเก้ายำยุมตวนเจ้าสามวันยอนสุ่ตังกาหมอมีอาไรมือวาดเมืองที่มันทนถึงที่ปุนตามุนโอยมุนนอสาธุสาธุสาธุพระเจ้าพรจะยาเมากำม เปลี่ยนนั้นสุดกว่าที่ในเขา